สวัสดีค่ะ เข้าเดือนแห่งความรักนะคะ วันนี้มาทำ Valentine Nails กัน แถมให้นิ้วหนึ่งเป็น Aquarium Nail ตรงนิ้วโป้งนะ อ่ะ เรามาทำเล็บที่เล็บที่ยากกว่าก่อนเลย ตอนแรกนะคะ วันนี้ใช้ Apres เหมือนเดิมค่ะ ลง primer ก่อนเนาะ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เสร็จแล้วใช้ base gel ของเขานะคะ ทาลงไป เคี่ยวในไฟ สามสิบ วินาทีเหมือนเดิม วิธีการเลือกทิปนะคะ ชั้นแรกเอาเป็นขนาดจริงของเล็บ แต่ข้างบนเนี่ยขอเล็กกว่าเล็บจริงหนึ่งเบอร์ จากนั้นใช้ extension gel นะคะ เอาเล็บขนาดจริง เท่าขนาดจริงลงไปก่อน จากนั้นใช้ไฟ แอล อี ดี ของเขาเคียวเข้าไป สามสิบ วินาที พี่วันนี้ขอใช้เจลของริกะเนาะ สี Peach Pink อยากจะทาเป็น background มันจะได้เห็น glitter หรืออะไรที่จะใส่เข้าไปใน Aquarium Nail ให้เป็นเหมือน background ชัดขึ้นนะคะ แต่พี่ยัง leave tip ไว้ให้มันเป็น clear อยู่ จะได้ดูเหมือนแก้วใสอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ขอทาเทเอ่อเขาเรียกว่าเจล top coat นะคะ แบบ non wipe ย้ำนะแบบ non wipe มันจะได้ไม่มี glitter อะไรติดแบบ sticky เนาะ ใช้ทิปเบอร์เล็กกว่าวางลงไปและใช้อะคริลิก ยารอบรอบค่ะ make sure ให้มันไม่ไม่มีรูนะ เพราะเดี๋ยวน้ำหรือน้ำมันที่เราใส่เข้าไปมันจะรั่วได้ หนาไม่เป็นไรค่ะ จากนั้นตะไบให้ทุกอย่างสวยงามเรียบร้อยเนาะ แต่อย่าตะไบเยอะไปนะ เดี๋ยวมันจะรั่ว พี่ใช้โฮโลแกรมเป็นรูปหัวใจหลากหลายขนาดนะคะ แล้วก็ confetti แล้วก็ glitter ทั้งหมดนี้ได้มาจากร้าน ชื่อร้าน Nails Inc นะคะ ของน้องแพม เดี๋ยวพี่จะลง Instagram ให้ข้างล่างเนาะ ของนางน่ารัก แล้วก็ใช้ syringe นะคะในการดูด จะใช้ cuticle oil น้ำหรือ baby oil ก็ได้ แต่ว่าถ้ามันเป็น oil เนี่ยมันจะมีความหนืดกว่า มันจะทำให้แบบการเคลื่อนตัวของ glitter เนี่ยมันจะช้าๆหน่อย ถ้าน้ำมันจะระเหยแล้วมันจะรั่วง่าย จากนั้นเอาอะคริลิกยาตรงรูข้างบนเลยค่ะ รอแห้งแป๊บหนึ่งเนาะ พอแห้งแล้วใช้ buffer ตะไบค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะ อ่าแล้วก็พักไว้ก่อน จากนั้นทุกเล็บเลยนะคะ พี่วัดขนาด Apres Gel Tip ไว้ละ แล้วก็พี่ก็เอาโฮโลแกรมหัวใจวางข้างล่าง glitter อะไรจับใส่แน่นเลยเต็มที่ จากนั้นติด extension nail เข้าไปที่เล็บจริงของน้องค่ะ เห็นไหมวิธีนี้เราจะได้ไม่ต้องทา top coat หนาข้างบนเนาะ มันจะทำให้เล็บบางสวยเป็นธรรมชาติ จากนั้นตัดเป็นทรงที่ลูกค้าต้องการค่ะ ก่อนตะไบใช้ top coat non wipe นะ ลงที่ข้างล่างทุกเล็บ เพื่อให้มันเรียบไม่มีความขรุขระข้างล่าง แล้วค่อยตะไบค่ะ พอตะไบได้ทรงที่ต้องการเสร็จ ใช้ drill ในการเก็บขอบงาน cuticle area เพื่อจะไม่ให้เล็บไม่เงยเงิบออกมาเนาะ จากนั้นพี่ใช้สีเดิมค่ะ Pink Peach ในการทำให้มันเป็น ombre ทำให้มันเหมือนกับความรักในสายหมอกอะไรอย่างนี้ จากนั้นใช้สติกเกอร์หรือ hand draw แล้วแต่เลยเอาที่ชอบ พี่ใช้สติกเกอร์แปะคำว่า love นะคะ ข้างเข้าไปข้างบน จากนั้นก็ใช้ top coat ธรรมดาค่ะ ในการซีลให้สติกเกอร์ติดเข้าไป สวยงาม อีกนิ้วหนึ่งก็แห้งพอดีเนาะ ไอ้ตรง aquarium nail พี่ใช้ Swarovski Crystal เป็นรูปหัวใจนะคะ ได้จากร้าน Nail Ink เหมือนกัน ใช้อะคริลิกปั้นก่อนค่ะ แล้วก็แปะเป็นหัวใจสองอัน แล้วก็สีชมพูอีกอันหนึ่งคล้ายๆ Sailor Moon เนาะ เพื่อให้เล็บนี้มีความเด่น เห็นไหมเราจะเห็นหัวใจซีทรูข้างล่าง โรแมนติกมาก ไปเดทกัน Happy Valentine ค่ะ